สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนั้น เราไปทำเบนยิมกันก่อนดีกว่าค่ะ กิจกรรมเบนยิมของคุณครูนะคะ มีชื่อว่ารถไฟนั่นเองค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลย ปูนปูนฉึกฉักฉึกฉัก หัวรถจักรกำลังแล่นมา เด็กๆเข้าแถวเดินหน้า เด็กๆเข้าแถวเดินหน้ารถจักรกำลังมาฉึกฉักปูนปูน ปูนปูนฉึกฉักฉึกฉัก หัวรถจักรกำลังแล่นมา เด็กๆเข้าแถวเดินหน้า เด็กๆเข้าแถวเดินหน้ารถจักรกำลังมาฉึกฉักปูนปูน
เจ้าหมึกยักษ์ อุปกรณ์ กาว กระดาษสี ปากกาเมจิก และกรรไกร ขั้นตอนแรกนะคะ นำกรรไกรมาตัดกระดาษเป็นเส้นตรง โดยเด็กๆจะเลือกใช้เป็นกระดาษสีหรือเป็นกระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะคะ โดยขั้นตอนนี้รบกวนผู้ปกครองดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ เมื่อเราตัดกระดาษเสร็จแล้วนะคะ เรามาม้วนกระดาษเป็นกลมๆยาวขึ้นไป โดยจะทำเป็นหนวดของหมึกนั่นเองค่ะ โดยม้วนแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบนะคะ จากนั้นเราก็พลิกกระดาษกลับด้านเลยค่ะ แล้วนำกาวมาทาลงบริเวณกระดาษนะคะ โดยทายาวลงมาเกือบถึงหนวดของหมึกได้เลยค่ะ จากนั้นนำกระดาษอีกฝั่งหนึ่งมาปะติดลงให้กระดาษติดกันนั่นเองค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนำปากกาเมจิกมาวาดตกแต่งเป็นลูกตาหมึกและเป็นปากของหมึกตามที่เด็กชอบได้เลยนะคะ และนี่ก็คือผลงานที่เราทำเสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเรามาลองเล่นกันเลย โดยให้เด็กกดลงที่ตัวหมึกนะคะ หมึกจะเด้งดึงดึงดึงนั่นเองค่ะ
เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปผลงานมาฝากคุณครูให้รับชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย